โจทย์ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ไพ่สำรับหนึ่งครับปกติมันมีห้าสิบสองใบนะแต่นี่มีสี่สิบใบ นะครับสี่สิบใบนี้ก็ประกอบด้วยเบอร์หนึ่ง สี่ใบ เบอร์สอง สี่ใบจุดๆๆเบอร์สิบ สี่ใบก็รวมสี่สิบใบพอดีนะครับ เขา ดึงออกสองใบครับ เขาดึง matching pair ออกนะครับคำว่า matching pair pair นี่ก็สองใบเนาะ แต่มันมีคำว่า matching ด้วยก็แปลว่าเขาดึงออกสองใบที่มี หมายเลขเดียวกัน อาจจะดึงหนึ่งออกสองใบครับ หรืออาจจะดึงสองออกสองใบครับจุดๆๆหรืออาจจะดึงสิบออกสองใบก็ได้ดึงเบอร์ไหนออกไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เขาดึงออกสองใบที่มี หมายเลขเดียวกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าจากเดิมที่ มีสี่สิบใบนะครับไพ่ในสำรับนี้ตอนนี้เหลือสามสิบแปดใบ ตอนนี้ไพ่เหลือสามสิบแปดใบนะครับ พอดึงออกมาก็ไม่ใส่คืนด้วยเนาะ ทีนี้เขาบอกต่อไปครับว่าให้เศษ m ส่วน n เป็นความน่าจะเป็นในการสุ่มไพ่ขึ้นมาสองใบ จากสามสิบแปดใบนะ สุ่มมาสองใบจากสามสิบแปดใบ แล้วไอ้สองใบที่สุ่มหยิบขึ้นมานั้นจะต้องเป็น pair ด้วยจะต้องเป็น matching pair นั่นแหละ ก็คือจะต้องมีหมายเลขเหมือนกัน ใหม่นะครับเศษ m ส่วน n คือความน่าจะเป็นในการสุ่มไพ่ขึ้นมาสองใบ แล้วได้เป็น matching pair ได้เป็นไพ่ที่มีหมายเลขเหมือนกันทั้งสองใบ เมื่อ m และ n เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์ครับก็คือหกมของ m และ n เท่ากับหนึ่ง จงหาค่าของ m บวก n นะก็พูดง่ายๆไปคำนวณความน่าจะเป็นเศษตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็เศษบวกส่วนแล้วก็ตอบ ครับ ทีนี้เวลาหาความน่าจะเป็นก็หาอยู่สองอย่างครับก็คือ เอ็น เอส กับ เอ็น อี นะครับ เอ็น เอส ง่ายมาก ก็มีก็ต้องอ่านแล้วก็จับให้ได้ครับว่าการกระทำของโจทย์คืออะไร ก็จากไพ่สี่สิบใบเขาดึงออกไปก่อนสองใบอะไรสามสิบแปดใบนะครับจากสามสิบแปดใบนี้เอาจริงนะตอนนี้จังหวะเอาจริงคือตรงนี้นะครับ สุ่มไพ่มาสองใบครับการกระทำของโจทย์ข้อนี้คือสุ่มไพ่มาสองใบ จากสามสิบแปดใบ ก็ได้แล้วครับ เอ็น เอส นะครับ เดี๋ยวค่อยคำนวณก็ได้นะว่าสามสิบแปดลบสองได้เท่าไหร่เผื่อว่ามันตัดทอนได้นะครับ เอ็น อี ครับ เอ็น อี ก็คือความน่าจะเป็น ของการกระทำเดียวกันนั่นแหละกับการคำนวณ เอ็น เอส ก็คือมีไพ่สามสิบแปดใบสุ่มมาสองใบแต่ เอ็น อี มันจะเติมเงื่อนไขเข้าไปครับ เติมเงื่อนไขอะไรเข้าไป form a pair สองใบที่หยิบขึ้นมานะครับจากสามสิบแปดใบนะสองใบที่หยิบขึ้นมาจะต้องเป็น matching pair ด้วยจะต้องเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ จะต้องเป็นเบอร์เดียวกันก็ คำว่าเป็นเบอร์เดียวกันนี่มันเบอร์ไหนก็ได้นะ โอเค ทีนี้ครับเดี๋ยวย้อนกลับไป ตอนที่มีไพ่อยู่สี่สิบใบ นะครับแล้วเราก็หยิบออกสองใบที่เป็นเบอร์เดียวกัน หยิบออกสองใบที่เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกันเนี่ยถามว่าเบอร์ไหนเขาก็ไม่ได้บอก ที่เขาไม่บอกก็เพราะว่ามันเบอร์ไหนก็ได้สุดท้ายคำตอบมันก็ได้เท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ เพื่อให้ง่าย ต่อการพูดเอาเป็นว่าเพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายนะครับเอาเป็นว่า ตอนแรกครับหยิบไพ่เบอร์หนึ่งออกสองใบครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ ในสำรับแค่สองใบครับ เอาเป็นว่าตอนนี้มีไพ่เบอร์หนึ่งสองใบ ไพ่เบอร์สองมีสี่ใบไพ่เบอร์สามมีสี่ใบจุดๆๆไพ่เบอร์สิบมีสี่ใบ มีแค่เบอร์หนึ่งเบอร์เดียวนะครับ ที่มีอยู่แค่สองใบนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็จะต้องไปนับจำนวนวิธีที่สุ่มหยิบไพ่ขึ้นมาสองใบจากสามสิบแปดใบแล้วให้ได้เบอร์เดียวกัน เบอร์เดียวกันก็ถามว่าเบอร์ไหนก็เบอร์ไหนก็ได้นะครับถ้าเบอร์หนึ่ง หยิบไพ่สองใบให้ได้เบอร์หนึ่งทั้งสองใบถามว่าหยิบได้กี่วิธี ก็ไพ่เบอร์หนึ่งมันมีสองใบครับ หยิบมาสองใบก็ทำได้สองเลขสองวิธี แต่คำว่าหยิบไพ่ได้เบอร์เดียวกันอาจจะไม่ได้หมายถึงเบอร์หนึ่งครับอาจจะหมายถึงเบอร์สองครับ ไพ่เบอร์สองมีสี่ใบก็สุ่มหยิบมาสองใบทำได้กี่วิธี ก็ทำได้สี่เลขสองวิธีครับ แน่นอนครับ ไพ่เบอร์สามก็มีอยู่สี่ใบครับ ไพ่เบอร์สามก็มีอยู่สี่ใบนะครับ ถามว่าหยิบได้ไพ่หยิบไพ่มาสองใบได้เบอร์เดียวกันอาจจะได้เบอร์สามก็ได้นะครับ จะสุ่มหยิบไพ่เบอร์สามขึ้นมาสองใบหยิบได้กี่วิธีก็หยิบได้สี่ เลขสองวิธีก็สี่เลขสองทั้งหมดนะครับจนกระทั่งถึงสุดท้ายครับ ไพ่เบอร์สิบมีสี่ใบ สุ่มหยิบขึ้นมาสองใบทำได้กี่วิธี ก็ทำได้สี่เลขสองนะครับตรงนี้นะ ก็จะมีสี่เลขสองบวกกันทั้งหมด อันนี้คือเบอร์หนึ่งอันนี้คือเบอร์สองนี่คือเบอร์สามนี่คือเบอร์สิบ เบอร์สองถึงเบอร์สิบ สองถึงสิบก็มีอยู่เก้าจำนวนนะครับ ก็ได้ อันนี้เก้าพจน์นะฮะ สองเลขสองก็ได้หนึ่ง สี่เลขสองมีค่าเท่ากับหกครับบวกกันเก้าพจน์ครับหก เก้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าครับ เอ็น อี ได้ห้าสิบห้า ต่อไปครับไปคำนวณ เอ็น เอส ดีกว่าครับ เอ็น เอส เท่ากับ สามสิบแปดเลขสองครับ ก็จะได้ สามสิบแปด แฟกส่วน สามสิบหก แฟก คูณสอง แฟก ก็ตัดนะครับ ก็ได้ สามสิบแปด คูณ สามสิบเจ็ด ครับ สอง แฟกก็ สิบ
ครูครับ
เก้า ครับผม
M บวก N ได้เจ็ดร้อยห้าสิบแปดหรือเปล่าครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ แล้ว เอ็น เอส ได้เท่าไหร่ครับ เอ็น เอส ได้ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสามครับ
โอเค ดีมาก เดี๋ยวทำให้มันจบไปนะ ทีนี้ ห้าสิบห้า กับ เจ็ดร้อยสาม เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ห้าสิบห้า เนี่ย มีตัวประกอบ ถ้าแยกตัวประกอบก็ได้ ห้าคูณสิบเอ็ด เนาะ อันนี้แยกตัวประกอบ จริงๆมันแยกมาก่อนหน้าเนี่ย สิบเก้าคูณสามสิบเจ็ด ก็ไม่มีตัวประกอบซ้ำ แสดงว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำมาแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นครับ
เยอะเลย
m บวก n ก็จะได้
พยายามกินไปแล้วผม
ฮะ
<laughs>
เจ็ดห้าแปด แล้วครับ เจ็ดห้าแปด ดีมาก
เก่ง
อ่า เก่งเก่ง โอเค